ความสวยมานาน นะ นี่ แม่แม่ที่ขายทองเนี่ยนะไม่ไม่ได้ขายทองได้ไปบริการดอกไม้ธูปเทียนทองเนี่ย บริการด้วยใจ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมีความสวยสดงดงามสวยอยู่ตลอด หน้าที่สวยอยู่ตลอดไม่ใช่อะไรในกระเป๋ามีแต่มีแป้งมีหวีกระจก พอว่างก็แต่งหน้าหวีผม แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับรถยนต์นะครับที่จอดอยู่ด้านหน้าองค์หลวงพ่อรุ่งองค์ใหญ่ริมถนนนะครับ รถยนต์นะครับที่จอดอยู่ด้านหน้าริมถนนด้านหน้าหลวงปู่รุ่งองค์ใหญ่ขอความกรุณานะครับ ขอความกรุณาขยับรถของท่าน